อ่าอุทยานต่างๆทั่วประเทศในช่วงปีใหม่เนี่ยเป็นไงบ้างฮะแน่นดีไหม <laughs> เออ
โอ้โห แน่นนะแล้วก
เออ็ฮะ
เพิ่มขึ้นประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ เหรอโอ้โห
จากปีที่แล้ว
จากปีที่แล้วอืม
ปีนี้ปีนี้นักท่องเที่ยวเยอะกว่าปีที่แล้วครับ
อืมอืมอื
อ๋อ
ภาพรวมเ
มอืมอืม
ค่ะ
ยอะกว่า
แต่คนก็เที่ยวกันด้วยความสนุกสนานและเรียบร้อยดีใช่ไหมฮะท่านพี่
อ่าเรียบร้อยดีเรียบร้อยดีครับ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
เรียบร้อย
เห็นว่าเขาใหญ่นี่แทบแตกเลยนะคะถึงขนาดจะต้อง
อ๋อเป็นเรื่องที่ดี โอ้โห
ก็นี่ผมก็เพิ่งกลับมาจากเขาใหญ่เนี่ย
เพิ่มแบบลาน
<laughs> มีอยู่ปีหนึ่งผมกลับขึ้นไปยังไม่ถึงตรงกลางเลยผมผ่านหน้าด่านเจ้าพ่อเขาใหญ่ผมต้อง
ค่ะ
สิบกิโล
กลับมา <laughs> ไม่ไหวตรงนั้นนะเออเออ
ค่ะ ลานต้องเพิ่มลานกลางเต็นท์ด้วยใช่ไหมคะ
เออ
ครับใช่ฮะ
อืม
แล้ว
ใช่ฮะ
คนเยอะมาก
ปีนี้ก็อากาศก็เป็นใจด้วยนะกลุ่มเอ่อประเทศไทยทางเหนือนะอืม
ใช่ครับใช่ฮะอากาศเป็นใจฮะใช่ถูกต้องเลย
ครับผม
อ๋อถือว่าเป็นปัจจัยที่เลยทำให้คนไปเที่ยวอุทยานเพิ่มด้วยใช่ไหมคะ
อืม กันเยอะเนาะอือฮึ
แน่นอนฮะแน่นอนใช่ฮะ
โอเค
ครับผมอ้าวนั่นแหละอือฮึ
ค่ะ อ่ะมาถึงเรื่องของดราม่าเก๋เข้าไปอ่านแม้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เยอะมากเลยเรื่องของวัคซีนคุมกำเนิดช้างเนี่ยค่ะ
<laughs> เออ กันเยอะทีเดียวอืม มันมันดูเหมือนเป็นเรื่องใหม่ด้วยนะฮะคนก็อาจจะไม่เข้าใจมันยังไง
อืม
ต้องต้องถามก่อนคือที่มาที่ไปเนี่ยคือเรื่องของ
อืม ครับ อืม
การใช้วัคซีนในการคุมกำเนิดแต่ว่าบางส่วนเนี่ยบอกว่าถ้าแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มพื้นที่ป่า
คุมกำเนิดอืม อืม อืม
แหล่งอาหารแทนการลดจำนวนช้างมันจะตอบโจทย์ได้มากน้อยขนาดไหนถ้าเป็นเทียบกันแบบนี้ค่ะมีมุมมองยังไงคะท่านอธิบดีคะ
อืม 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 เชิญครับ
จริงๆเรื่องนี้เราคุยกันมานานแล้วตั้งแต่ปีหกห้าแล้ว
อืม
ค่ะ
อ๋ออืม
ก็หลังจากที่มีความรุนแรงของช้าง
อืม
ที่ออกมาทำร้ายคนมาทำร้ายข้าวของพืชผลทรัพย์สินเนี่ย
ครับ อืม
แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการอนุรักษ์และจัดการช้างป่าขึ้น
ครับ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าละ
อ๋ออืม
แล้วก็คณะกรรมการชุดนี้เป็นคณะกรรมการระดับชาติเลยนะฮะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าถือว่าเป็นเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องแก้ไขปัญหาเรื่องนี้และณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ก็แรงขึ้นแรงขึ้น
อืม
อืม
ณวันนี้มีคนเสียชีวิตสะสมแล้วสองร้อยสี่สิบ
อืม โอ้อืม
บาดได้รับบาดเจ็บอีกสองร้อยแปดคน
อืม
ค่ะ
แล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อพืชผลทรัพย์สินและทรัพย์สินนี่โอ้โหมากมายเลย
อืม
ณวันนี้ก็ยังผลักดันช้างไล่ช้างกันอยู่เลยนะเจ้าหน้าที่เนี่ย
อืม
ค่ะ
ปีใหม่ก็ไม่ได้หยุดเลย
อืม โอ้โห
นะครับ
อืมเขาไม่ได้หยุดปีใหม่กับเราด้วยนะ
คือแล้วใน
อืม
ที่เราคุยกันเนี่ยตั้งแต่มีคณะกรรมการช้างเนี่ย
ครับ อืม
มาตรการหนึ่งในมาตรการนั้นก็คือการคุมประชากรช้าง
ครับ
ค่ะ
ด้วยวัคซีนคุมกำเนิดอันนี้เป็นหนึ่งในหกมาตรการ
ค่ะ
ซึ่งเราทำไปพร้อมๆกันทุกเรื่องเนี่ยทำไปพร้อมๆกัน
อ๋อ อือฮึ หกมาตรการอืม
ที่บอกว่าจัดการพื้นที่เปิดป่าอนุรักษ์ให้อาศัยเป็นที่อาศัยก็ทำ
ก็ทำ อือฮึอ๋อ
อื
ไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำแหล่งอาหารแนว
ม
อืม
ป้องกันช้างก็ทำ
อือฮึ
และที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือชุดเฝ้าระวังและผลักดันช้าง
ก็ยังทำอยู่
ค่ะ
ตอนนี้
อือฮึ
ตอนนี้ทั่วประเทศเนี่ยเรามีทั้งเครือข่ายชุมชนมีอาสาสมัคร
อืม
นับพันคนเลยนะ
อืม
แล้วก็ชุดเฝ้าระวังผลักดันช้างที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย
อือฮึ
แต่ว่าก็ยังไม่พอเพราะว่า
อืม
มีพื้นที่ที่มีผลกระทบกับช้างป่าเนี่ยถึงเก้าสิบสี่พื้นที่นะ
โอ้โห อือฮึ
ในสิบหกกลุ่มป่า
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยช้างเนี่ยประมาณ
อือฮึ
สี่พันสี่ร้อย ตัว
ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะอือฮึ
ในประเทศไทยช้างป่านะฮะไม่ใช่นับไม่นับช้างบ้านซึ่งช้างป่านะวันนี้มากกว่าช้างบ้านอีก
ช้างป่าช้างป่าอ่ายังไม่นับทางเยอะ อืม
ค่ะ
อ๋อสี่พันกว่าตัวเลยนะอืม
นะครับ แล้วก็เราก็เลยคุยกันว่า เอ่อในคณะกรรมาธิการเนี่ยแล้วเขาสภาผู้แทนก็มีกรรมาธิการ
อืม
ตั้งขึ้นมาอีกนะฮะมาช่วยกันพ
อืม อืม
ิจารณาเรื่องแนวทางเนี่ย
อืม
อืม
ค่ะ
ก็มีการเอ่อนำผลของการทดลองจริงๆตั้งแต่เรามีการกำหนดนโยบายเราก็ทดลองมาตลอดนะ
ครับ
โดยใช้วัคซีนสไปแวคที่มีการใช้ที่แอฟริกานี่แหละ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าในบางพื้นที่เนี่ย มัน มีประชากรช้างเนี่ยเยอะมากเยอะจนเกิดความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนอย่างมากมาย
อืม อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปเพิ่มพื้นที่ป่าให้รองรับช้างได้มากกว่านั้นเพราะว่ารอบๆมันก็
อืม
อืม
เป็นเอ่อที่ทำกินชาวบ้าน
อ่าพื้นที่เกษตรกรรมละอืม
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยช้างเขาก็ติด
อืม อืม
ติดพืชผลหน้าสิน ติด
อ๋ออืม
ผลไม้ติดพืชไร่นะไม่ว่าจะเป็น
อ่า สับปะรดนะอ้อยนะฮะ
อืม
อ้อยมันสำปะหลัง
อืมมันสำปะหลัง
ทุเรียน
เขากินจนอร่อยเข้าไปแล้วว่างั้นเนี่ยนะอือหือ
ผลผลไม้ทั้งหมดเลยฮะ แล้วเขาออกไปเขาก็จะออกไปเป็นโขลงใหญ่
อ๋อ โอ้
อ๋
ๆแล้ว
อือหือ
อ
ก็จนเกิดการกระทบกระทั่ง
อืม
โดยเฉพาะป่ากลุ่มป่าตะวันออกภาคเนี่ย
อ่า
ป่าอะไรต่อห้าจังหวัดภาคตะวันออกเนี่ยอันนี้อันนี้
ครับ
ค่ะ
หนักมากแล้วก็
อ๋อ
ประชาชนเดือดร้อนมากแล้วก็เสียชีวิตเยอะที่สุด
เข้าไปในสวนเขาเลยนะอืม
ค่ะ ค่ะ
อืม
อย่างเก๋ไปอ่านในข้อความของของโซเชียลบางส่วนก็บอกว่าเอาแล้วทำไมเราไม่ยั้งไม่ไม่ย้ายช้างจากพื้นที่ที่
อืม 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 อืม
เยอะๆแล้วก็เฉลี่ยไปอยู่ในพื้นที่ที่
อืม
ไม่มีแล้วครับ
มันไม่มีแล้วนะ
อ๋อมันเต็มหมด
แล้วแล้วตอนนี้
อ๋อ
แล้ว
ปัญหาการไว้ช้างไม่มีใครยอมรับเลย
อ๋
อ๋อ
เพราะว่า
อ
อีกทางฝั่งชาวบ้านก็ไม่ยอมรับ
เออ
คือคือถ้าจะย้ายแก้ปัญหาฝั่งนี้ไป
บางทีช้างไปจังหวัด
เอาหนาแน่น
ฝั่งนี้ไอ้ฝั่งที่
ใช่
ไป
จะไป
บางทีเนี่ย
อยู่
ใหม่เขาก็ไม่ยอม
เนี่ยอย่างล่าสุดช้าง
อ
อืม
ไปที่ระยองเนี่ย
ืม
อ่า
อืม
อ่าคนละค่อยย้ายพอย้ายบอกว่าต้องย้ายกลับไปอยู่ในฝั่งชนจังหวัดชนไม่ยอมรับอีก
อืม อืม ขนาดที่ติด
อ๋อ
เหมือนกับ
กันเนี่ยนะระยองกับชนเนี่ยนะเออ
ครับเหมือนกับพายไข่นุ้ยเหมือนอะไรเหมือนกัน
นี่
อ๋อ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 
หมดเพราะตอนนี้ช้างมีปัญหาเยอะ
ค่ะ อ่
เพราะ
อ๋อเพราะ
า
ฉะนั้นเนี่ยอีกอีกมิติเอออีกวิธีหนึ่งคือการ
อืมอืมอืม อืม
ลดการเพิ่มของประชากรเพราะว่า
อืม
พื้นที่ป่ารอยต่อเนี่ยเพิ่มเร็วมาก
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีฮะ
แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีโอ้โหก็คือถ้ามีช้างร้อยตัวเนี่ยปีหนึ่งก็คือมาแปดเลยว่างั้นเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ฮะแล้วตอนนี้มีสะสมนี่ประมาณสักหกร้อยได้ที่ป่ารอยต่อจังหวัด
คำถาม ค่ะ
หกร้อยตัวนะ
ค่ะ คำถามก็คือแล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าใช้วัคซีนในการคุมกำเนิดช้าง
อืม วัคซีน อืม อืม มันจะยังไง
วัคซีนจะมีผลไหมคะเพราะบอกว่า
เออ
ก็เคยใช้แต่กับช้างแอฟริกาแต่บ้านเราเป็นช้างเอเชีย
เอเชียซึ่งตัวเล็ก
เอา
อืม
กว่าอ่า
มาทดลองกันแล้วเอามาทดลองแล้ว
ไม่
อ๋อ
นะครับจริงๆเราเริ่มมีการศึกษาวิจัยร่วมกับทางมหาลัยเชียงใหม่
อันตรายนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เริ่มมีการทดลองกับช้างบ้านแล้วก็เราก็มาทดลองกับช้างป่าด้วย
อ่า อ่าฮะ
นะครับซึ่งตอนนี้เอ่อ ก็ ทดสอบแล้วนะไม่ว่าเป็นเรื่องของการควบคุมคือคือวัคซีนเนี่ยเป็นการควบคุมฮอร์โมนช้างเพศเมีย
อือฮึ
ไม่ให้
อ๋อ
อืม
มีลูก
อ่า
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีระยะเวลาประมาณสักเจ็ดปีของวัคซีนนะ
ต่อต่อการฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยนะหรือการให้ครั้งหนึ่งเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็คืออยู่ได้เจ็ดปีไม่ได้หมายความว่าไปทำหมันเขาตลอดชีพอย่างนั้นไม่ใช่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องฮะแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้ฉีดทุกตัว
อ๋อ
อ
นะก็จะต้อืงมี
อ่า
ม
การเอ่อประเมินกันว่าควรจะต้องฉีดอย่างไร
อ่าฮะ
ฉีดโดสเท่าไหร่แล้วก็
อืม
อันนี้นักวิชาการทางการแพทย์โดยเฉพาะสัตวแพทย์เขาเขาเขาทราบดี
อื
ว่าควร
อ๋อ
ม
จะต้องบริหารจัดการประชากรเลยเพราะว่าเราต้องการควบคุมการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของช้างในพื้นที่เฉพาะพื้นที่ไม่ได้หมายความว่าไปฉีดทั่วประเทศนะไม่ใช่
อืม
อ
อ๋อื
ม เพราะว่า
เฉพาะพื้นที่
เพราะว่าในโลกออนไลน์ก็บอกว่า โอ้ ไปทำหมันมันไปคุมกำเนิดมันจะทำให้มันสูญพันธุ์หรือเปล่า
อืม อืม <laughs> พูดกันไปถึงขนาดนั้นเลยนะ
อ่าค่ะ
ไม่สูญแล้วครับไม่สูญแล้วฮะ
เออ อืม อืม
เยอะมากตอนนี้มีช้างเยอะมากครับประเทศไทย
เราเป็นการ
อ
ไว้
ควบคุมแล้วก็บางพื้นที่ไม่ใช่ว่าไปฉีดทั้งประเทศนะนะฮะ
ืม
ใช่ครับใช่ฮะใช่
อืม แล้วก็ฉีดทีนึงก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นการทำหมันถาวรตลอดชีวิตซึ่งก็ไม่ใช่อือฮึ
ใช่ครับใช่
อืม
แล้วก็ไม่ ไม่มีผล อยากให้ยืนยันว่าจริงๆก็ไม่ได้มีผลใช่ไหมคะวัคซีนจะไม่ได้ทำให้
อืม อืม อืม
ส่งผลกระทบอะไรกับตัวช้างที่ถูกฉีด
เป็นอันตรายอะไรต่างๆมีไหม
ครับนั้นนะวันนี้ไม่มีผลนะเพราะว่าได้ก็ได้รับข้อมูลว่าไม่มีผลต่อพฤติกรรมสรีระนะครับ
เข้าไปใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
อืม
แม้แต่เรื่องของผลข้างเคียงไม่มีการอักเสบไม่มีอะไร นะครับซึ่งตรงนี้รวมถึงไม่มีผลเสียต่อพฤติกรรมของตัวช้างและก็ทางสังคมของช้างด้วย
อืม อืม อืม
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีการประชุมนักวิชาการ
อ่าฮะ
ก็ใช้โอกาสนี้ในการชี้แจงทำความเข้าใจไปด้วย
อืม
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่ยังไม่
ค่ะ
คือยังไม่รู้สถานการณ์เรื่องของช้างดี
อ่า ใช่
พอมีข่าวบอกว่าแล้วก็ไปสื่อสารบอกว่าทำหมันช้างทำหมันช้าง
อืม อ่า อ่า
ทุกคนก็เลยเหมือนกับว่าโอ้โห
ค่ะ
มองมิติเดียวเลยว่างั้นเนี่ยนะกลัวอืม
กลัว กลัวกลัว กลัวช้างจะสูญพันธุ์นะไม่ใช่
อ่า
ค่ะพอ
ฮะ
เออ
เห็นโลกออนไลน์นี่โพสต์กันแบบโอ้โห
อืม
แสดงความคิดเห็นกันเยอะ
เออบางทีก็ไม่ได้
ใช่
เลย
ไม่ได้มีความรู้กันตรงนั้นแต่มีความกลัวกันไว้
ใช่ แล้วก็สิ่ง
ค่ะ
อืม
ที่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 
อืม
ที่เราค่อนข้างกังวลมากกว่าคือ
ครับ
ช้างปัญหาของช้างเนี่ยจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะปีที่
อืมอืม
อืม
แล้วเสียชีวิตสามสิบเก้าคือคือ
โอ้
อัตราการเสียชีวิตมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ถ้าเราไม่ไม่ควบคุมไม่มีการบริหารจัดการที่ดีทั้งหกมาตรการเนี่ย
ครับ
ในแต่ละปีผมว่าผู้เสียชีวิตจะสูงขึ้นเรื่อยๆและความเสียหายก็จะมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราเลยต้องรีบแก้ไข
ค่ะ ค่ะ ท่านอธิบดีคะ อย่างนี้เนี่ยแต่ละปีแต่ละปีเนี่ย
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราไม่ควบคุมประชากร
อืม
ช้างเนี่ยค่ะ
อืม
มันจะเพิ่มมากขึ้นมากน้อยขนาดไหน ถ้าเป็นตัวเลขหรือ
อืม
ก็
เป็น
อืม
ก็เอาง่ายๆอย่าง
เปอร์เซ็นต์
แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีสี่พันสี่ร้อย
อืม
ตัว
อืม
อืม
ก็บวกก็คูณแปด
ปีเพิ่มเท่าไหร่ฮะสามร้อยยี่สิบ
อ๋อ โอ้โห
อ๋อ
อืม อ่าก็บวก
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปจนถึงที่
อ่า
ถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ย
อ่า
ปี คนเสียชีวิตสะสมอาจจะเป็นพันคนก็ได้ซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าถึงแน่นอน
อืม เพราะอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็สามสิบเก้าคนเลยนะฮะ
ใช่ฮะ
เสียชีวิตจาก
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่ง
จากจากช้างป่าอืม
หน้าวันนี้สองร้อยสี่สิบแล้ว
อืม
เมื่อเมื่อสามเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสองร้อยสามสิบเก้านี่สองร้อยสี่สิบ
อ่า อืม
ค่ะ
อืม
ก็ก็ยังมีเรื่อยๆแล้วก็ความเสียหายที่มากกว่านั้นอีกก็คือ เลิกสวนไร่นาอะไรต่างๆโอ้โห
อ่า
อ
เสียหายเยอะ
อ่า
ืม
ก็ก็
ณวันนี้เนี่ยวันนี้
ค่ะ
อ่าฮะ
เจ้าหน้าที่ผมร้อยคนที่อยู่ที่ป่าลอยต่ออยู่ในฝั่งปราจีนต้องไปกันช้างแล้วก็ผลักดันช้างจากกบินทร์บุรี
ครับ
กลับเข้ามาในป่า
อ๋อ ซึ่งตอนนั้นเป็นจุดวิกฤตเลยนี่นะแถวป่ารอยต่อนะฮะ
ใช่ฮะ
อืม
ตอนนี้ทับลานออกมาอีกอะเป็นร้อยตัว
อืม โอ้โห
อืม
มีทั้งทับลานมีทั้งกบินบุรีมาจนถึง
ใช่ แล้วเดี๋ยวจะมีทางภาคอีสานอีกที่เป็นรอยต่อของภูกระดึงก็จะมีตรงภูหลวงที่ออกไปที่ภูค้อภูกระแตก็จะมีปัญหานี้
อ๋อ
ชาวบ้านก็จะเรียกร้องคือชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนมีมีมากเพียงแต่ว่าชาวบ้านที่เดือดร้อนเนี่ย
อืม อ่า
เขาไม่ได้เขาไม่ได้อยู่ในสังคมโซเชียล
ค่ะ
มันก็เลย
อ๋อ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีการสื่อสาร <laughs> มันก็เลยเหมือนกับ
อ่าคือ
อืม
ว่าเออ
อ่า
เหมือนกับเอ๊ะทำไมเราจะต้องไป
มีการสื่อสารทางเดียวสื่อสาร
ทำร้ายช้าง
อืม
ใช่
จากคนที่อาจจะไม่ได้รับผลกระทบตรงนั้นว่างั้นเนี่ยนะฮะแต่เขาก็สื่อสารด้วยความเป็นห่วงอะนะพูดถึง
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับทุกคนก็
แต่ว่าคนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ค่อยออกมาสื่อสารไม่ได้อยู่ในโลกโซเชียลแต่ว่าเออไล่มันเขาโดนเหมือนกันเนี่ยอืม
ใช่ ใช่ ที่น่าสงสารมากว่าเขาเขา เขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาระแวง
อืม
เขาต้องหวาดระแวงกับการอยู่อาศัย
อ่า ไปจ้าเอกัน <laughs> เออ
หวาดระแวงกับการไปเก็บพืชผลนาสินของเขา
อื
เอออือฮึ
นะไม่ว่าจะไปกรีดยาง
ม
อ่าใช่
ไปตัดอ้อยไปอะไรต่างๆบางทีจะไปตัดอ้อยเขาต้องมาขอกำลังเจ้าที่
ฮะ เออ
อ๋อค่ะ
เจ้าที่นะวันนี้ก็ทำงานไม่ได้หยุดแล้วเวลาทำงานผลักดันช้างเนี่ย
ไปจ้าเอกันเมื่อไหร่อืม อือฮึ
ต้องทำเย็นไปจนถึงตีสองตีสาม
โอ้โหก็คือว่า
เพราะช้างเขาจะนอนกลางวันนะ
อืม
แล้วตื่นหากินกลางคืนใช่ไหมฮะส่วนใหญ่
ถ้าเขาจะออกมาช่วงบ่ายๆแก่ๆเย็นแล้วเขาก็จะไปกิน
ซึ่งซึ่ง ซึ่ง กำลังเจ้าหน้าที่ก็อาจจะไม่เพียงพอด้วย เพราะว่าเวลาขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ไม่พอนะตอนนี้ไม่พอ
อื
เรา
อ๋อ
ม
กำลังของงบประมาณเพิ่มที่จะจัดจ้างแล้วก็ฝึกอบรมชุดผลักดันช้าง
มันไม่ใช่ว่าไปไปนั่นธรรมดานะมันต้องมีความรู้ด้วยใช่ไหม
ควบ
เอ๊ะ ทุกวัน
เสี่ยง
จะไปผลัก
นี้ชุด
มากครับเจ้าหน้าที่เสี่ยงมาก
ดันช้าง
ค่ะ
เสี่ยงต่อการเสียชีวิตกับช้างนะ
อืม
อืม
เสี่ยงต่อการถูกกับดักสัตว์เอ่อกับดักสัตว์ที่อยู่ในป่า
โอ้โหมันไม่ใช่แค่ว่าไปผลักดันช้างนะแต่ว่า
ค่ะ
ใช่ครับครับ
ข้างบนเนี่ยช้างแต่ข้างล่างนี่เป็นกับดักสัตว์อยู่นะนะ
ใช่ฮะแล้วก็
เอ๊ะ ชุดค่ะ
ไอ้การเข้าไปในป่าเนี่ยมันก็มีอันตรายมากมายมีสัตว์มีพิษมีงูพิษมีอะไรเยอะแยะไปหมด
อืม อืม
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่โอ้โหทำงานอย่างทุ่มเทแล้วก็เสี่ยงมาก
อืม
ค่ะ ชุด ชุดผลักดันช้างนี่เรามีมากน้อยขนาดไหนคะ
อ่า
อันนี้คือทั่วประเทศหรือเปล่าคะ
เมื่อวันนี้เรามีอยู่แปดสิบหกชุดทั่วประเทศนะฮะ
แปดสิบหกชุดทั่ว
อ๋อ
แปดสิบหกชุดซึ่ง
ประเทศกี่คนนะคะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วประเมินไว้ว่าเราควรจะต้องมีประมาณสักสองร้อยกว่าชุด
โอ้ย
โอ้ ถึงจะเพียงพอกับจำนวนช้างป่าที่อยู่ทุกวันนี้
ก็คือ ก็คือยังไม่ทำถึงครึ่งตามที่เราต้องการเลยนะ
สิบหกกลุ่มป่าเก้าสิบสี่พื้นที่ฮะ
อ
สิบหกกุมืภาเก้าสิบสี่พฤศจิคราวนี้มาย้อนกลับมาที่วัคซีนก็คือว่าเราจะเริ่มเมื่อไหร่ฮะเอ่อที่ที่เราจะสามารถ
ม ค่ะ มกรานี้แล้ว
ก็
ที่จะฉีดได้
ด้วย
ก็เนี่ยหลังปีใหม่เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะมีการเอ่อให้มีการประชุมวิชาการเรื่องเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเรื่องช้าง
อืม อ่าอ่า อ่าฮะ
เสร็จแล้วก็จะเริ่มเอ่อฉีดจากวัคซีนที่เรามีอยู่ในสต็อกนะฮะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาเอ่อ
อ่า
มาถึงในช่วงประมาณสักเดือนเมษานะครับที่มาเป็นเป็นล็อตที่เราเหมือนกับสั่งเอาไว้นะฮะ
อืม อ๋อ
ก็ก็
อ๋อ
อืม
คงจะต้องรายการฉีดนี่คงจะต้อง ต้องวางแผนกันพอสมควรนะเพราะว่า
ใช่มันเป็นช้างป่านี่ไม่ใช่ช้างบ้าน
เวลาไปฉีดไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะช้างตัวเมียเนี่ยเขาอยู่เป็นโขลง
อืม
ค่ะ
โอ้อืม
นะเวลาฉีด ฉีดก็ต้องไปต้องไปฉีดยาซึมเขาแล้วเพื่อที่จะเข้าไปฉีดเขาให้ได้
อ่า แล้วเขามีกลุ่มช้างเขาที่เราเป็นโขลงอะนะฮะ
ใช่ครับก็อันตราย
อืม โอ
ค่ะค่ะ
ก็ก็ก็กำลังเอ่อประชุมกันอยู่ว่ามีขั้นตอนในการทำงานยังไงที่จะต้องปลอดภัย
้ อ
อืมืค่ะเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งแผนนะคะแต่ว่าถ้าในระยะยาวจริงๆมีแผน
ม อืม ครับ อืม อืม
ในการที่จะสร้างสมดุลระหว่างการอนุรักษ์ช้างป่าแล้วก็ลดปัญหาความขัดแย้งให้คนอยู่กับช้างช้างอยู่กับคนยังไงไหมคะ
อืม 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 อืม
คือตอนนี้ในหกมาตรการแม้ว่าเป็นเรื่องของการจัดการพื้นที่อย่างที่เล่าให้ฟัง
อืม ครับ
ทำไงให้มีให้อยู่กับเอ่อให้ให้ช้างอยู่ในพื้นที่ให้มากที่สุดโดยไม่ออกมา
อืม
ด้วยการสร้างแหล่งน้ำและแหล่งอาหารก็ต้องใช้
อืม
อืม
เวลา
อืม
อ๋อ
อ่าแล้วก็มันก็ไม่สามารถใช้ได้กับช้างที่เขาติด
โอ้นี่ไง
ติดกับ
เออติดกับเอ่อรสชาติของ
ผลผลิตข้างนอก แล้วไม่ยอมกลับ
ของอาหารที่เกษตรกรปลูกอะนะฮะ
นะ
เราต้องทำยังไง
มันเอยอ้อยเอยทุเรียนเอยเนี่ย
ต้องเขาต้องผลักดันเข้าไปก็ผลักเข้าไปเรื่อยๆผลักเข้าไปเรื่อยๆ
อ่า
นะ
อืม
มีมาตรการในการเยียวยาที่จะต้องมีค่าชดเชยที่
อ่า
ซึ่งตอนนี้เรากำลังออกระเบียบในการที่ของงบกลางในการที่จะชดเชยให้พืชผลทรัพย์สินเนี่ยได้ได้ได้ยุติธรรมมากขึ้นนะเพราะว่าตามกรอบอัตราเดิมเนี่ยมันมันถูกไปอย่างต้น
อืม ค่ะ
อ่า
ทุเรียนต้นอะไรต่างๆที่เขาเสียหายอย่างเงี้ย
อ่าใช่ ใช่
แล้วก็ในบางพื้นที่อาจจะต้องมีการจัดการพื้นที่รองรับเหมือนเหมือนที่กุยบุรีอย่างนี้เป็นต้นเหมือนกับจัดเป็นพื้นที่ที่ให้ช้างอยู่แล้วก็
โอ้ อ่า อ่า
ส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวไปเลย
ครับ
นะแล้วก็เอาอาหารไปให้เขาในป่าเลย
ก็คือไปดูกันเลยว่างั้นเนี่ยนะ อ่าที่
อืม
ให้เขาอยู่ตรงนั้นเลย
กุยบุรี อ่า
นะ
ค่ะค่ะ
อ่า
แล้วก็รวมจนถึงมาตรการนี่แหละที่ว่าเรื่องของการใช้วัคซีน
อืมก็คือ
แต่ณวันนี้ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างท้าทายและหนักมาก
อืม
และสถานการณ์นี้ต้อง
อืม
ต้องสู้ไปอย่างนี้ตลอด
อืมฮะ
อืมเนาะไม่งั้น
เพราะว่าการบริหารจัดการสัตว์ป่าของเราเนี่ยเราใช้วิธีการกำจัดไม่ได้เหมือนเมืองไทยเป็นเป็นเมืองที่
ครับ อ่า
ค่ะ
เราเรารักช้างเราเราไปกำจัดเขาไม่ได้ไม่เหมือนต่าง
อ่าอ่า
ค่ะ
ประเทศ
ต่างประเทศนี่เขาใช้ยิงกันเลยนะบางทีก็อืม
ฮะใช่เขาเขาใช้วิธีกำจัดเลยฮะเพราะว่าถ้าปริมาณสัตว์ป่าเกินเขาจะกำจัดทันที
อ่า กำจัดเลยอืม โอ้ขนาดนั้นเลย
อ๋อค่ะต่างประเทศเขาทำแบบนั้นเหรอคะ
แถวแอฟริกานะอือหือ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
อืม
อืมอืมเป็นอย่างนั้นจริง
ใช่ครับ
อืมเอ๊ะอย่างอย่างที่ผ่านมาเนี่ยไอตัววัคซีนเนี่ยทดลองกับช้างแอฟริกาแล้วมีกับเคยทดลองกับสัตว์อื่นด้วยไหมคะ
เออเนี่ยนะ เออ ในช้างไทยเคยลองไหมอืมยัง
ลองลองแล้วฮะก็ลองลองกับช้างบ้านด้วย
อ๋อ ลองช้างบ้านมาแล้วอืม
นะแล้วก็ช้างป่าด้วยครับ
อืม
อืม เออแล้วแล้วแล้ววัคซีนคุมกำเนิดสัตว์อื่นพอมีไหมฮะในบ้านเราในเวลานี้
เออมีฮะมีมีฮะแต่ว่ามันไม่คงใช้ด้วยกันไม่ได้มันก็ต้องขึ้นอยู่
อ่า อ๋อแต่ละชนิดสัตว์อืม
กับ อ่าใช่ฮะเพราะว่าสัตว์แต่ละประเภทมันก็ไม่เหมือนกัน
อ๋
อืม
แล้วมันก็ต้องมีการศึกษาวิจัยว่า
อ อ่า
สัตว์นี้รับได้ไหมสัตว์ประเภทนี้รับได้ไหม
อ่า
ค่ะ
ต้องใช้โดสขนาดไหนในการฉีดอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ทั้งนี้ก็คืออยู่ในกรอบของการศึกษาวิจัยอยู่ในกรอบของ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
วิชาการด้านสัตวแพทย์อะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ
ซึ่งซึ่งก็จะไม่ได้ฉีดแบบทุกตัวจะต้องมีการเลือกฉีดด้วยมันจะมีเกณฑ์อยู่ใช่
อืม
ใช่ใช่
ไหมคะท่านอธิบดี
อ่า
อย่างช้างที่เขาตั้งท้องอยู่แล้วก็ฉีดไม่ได้
อ๋อ
อ
โหงั้นก็เป็นืการงานยากหลายเรื่องเลยนะเนี่ย
ม
ถูกต้องนะใช่ใช่
เออการบุกเข้าไปในโขลง
ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ถูกต้องฮะ
สิบตัวยี่สิบตัวไม่ใช่เรื่องง่ายนะอื
แต่เราก็ต้องทำฮะคือมันเป็นทุกวิถีทางที่เราต้องทำ
ม อ่า ไม่ มันเป็นปัญหาอือฮึ
ครับ
อ้าวอ้าวอ้าวต้องให้กำลังใจกันนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะพวกที่อยู่ในโซเชียลก็เอ่อเพลาๆหน่อย <laughs> บางอย่างก็เพราะบางที
<laughs>
อยากให้เข้าใจข้อเท็จจริงฮะอยากให้เข้าใจข้อ
เราก็รู้ไม่จริงเออ
อืม
เท็จจริงไม่มีใครที่
อ่า
จะเกลียดช้างและที่เราทำเนี่ยก็เพราะความรักช้างนะฮะเพราะว่าการทำทำเพื่อการอนุรักษ์
อ่า อ่า อ่าฮะ
เพื่อการที่จะปกป้องไม่ให้ช้างจะต้องไปกระทบกระทั่งกับคนเพราะว่าอย่างพื้นที่ป่ารอยต่อเนี่ยประชาชนเริ่มเริ่มเจ็บแค้นแล้วเริ่ม
อ่า ไม่ไหว อ่า
อืม
มีการทำร้ายช้างเริ่มอะไรแล้วเราก็ไม่อยากให้เกิดแบบนั้น
ก็เพื่อนผมทำสวนอยู่แถวเมืองจันทร์เนี่ยบอกบางทีก็ลูกน้องก็โทรมาแต่เช้ามืดเลยบอกนายเข้ามากินทุเรียนเราอีกแล้ว
อื
<laughs> เออเนี่ยฮะ
มค่ะค่ะอ่าเป็นกำลังใจให้นะคะก็ถือว่าเป็น
เอาเอาอืม ครับ
ครับผม
งานที่ท้าทายก็คือเดี๋ยวเริ่มมกราแล้วก็แต่จะฉีดแบบจริงๆน่าจะจริงจังแล้วก็ทางการเมษาใช่ไหมคะ
อืม เมษา อืมอืม
ครับครับก็เดี๋ยวดูจังหวะอีกทีฮะ
มกราทดลอง
ครับ
ดูจังหวะอีกทีว่า
อืม
เอ่อถ้าทำได้เร็วก็ก็จะทำเลย
อ่า